เหมือนชุดของครูเลย
สองถึงสองวันค่ะ สองวันค่ะ
大家好，我叫ฮานอย สวัสดีค่ะ ชื่อฮานอยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับการ รับเข็มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติภูเก็ตค่ะ เติมพลัง
แล้วก็พิธีไม่ใช่เล็กๆนะคะ สองถึงสองวันค่ะ สองวันค่ะ
เหนื่อยตัวจะขาดค่ะ ก็คือทั้งหอประชุมอะมันประมาณห้าร้อยคน
ห้าร้อยคน
แล้วแบบ โอ้ my god แล้วต้องรอห้าร้อยคนให้รับหมดเลยอะแล้วแบบ พรุ่งนี้รับจริงแล้ว แล้วก็ลืมถ่ายมาให้ดู เพิ่งนึกออกว่าเออ อยากจะถ่าย เป็นความทรงจำเล็กๆ หลังจากที่ได้หายติดโควิดนะคะ ได้หาย หายโควิด เออ หายโควิดดีกว่า หายติดโควิดแปลกๆ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นอยอาจจะไม่ได้ถ่ายในพิธีนะ แต่อาจจะแบบถ่ายเครื่องแต่งตัวเพื่อนๆอะไรแค่นั้น ทะดานยังไม่ได้ผ่านพ้นวันนี้ไปนะคะเนาะทุกคน <laughs> วันนี้ ถามว่าวันนี้มีกิจกรรมนิดหน่อย นั่นก็คือการติดเข็มเสื้อนะคะ เป็นเสื้อพิธีการเป็นชุดสูทเลยนะที่ครูบอกว่า ร้อนนะคะ ครูก็แบบขู่เราก่อนเลย เดี๋ยวให้ดูว่ามันต้องมีเข็มอะไร ติดบ้างแล้วก็ต้องติดยังไง ไม่ได้สอนหรอกค่ะ แค่วุ่นวายไปด้วยกัน อันนี้จะดูรกๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นแค่เสื้อนอกนะ ถ้าเสื้อในมันจะเพิ่มเน็กไทแล้วก็กระโปรงทรงเอมา ครูเรียกแบบนั้นเราก็เลยเรียกตามเนาะ เน็กไท อันนี้เสื้อในเดี๋ยวค่อยรีวิวพรุ่งนี้ทีเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นเข็มติดไม่รู้ติดฝั่งไหน ฝั่งนี้แหละ น่าจะนะ แล้วก็มีเหมือนแบบมหาลัยมันจะเป็นสอเสือแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ถ่ายคนเดียวต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดหน่อย เหมือนชุดของครูเลย แล้วก็อันนี้ จะติดไว้ตรงปกสองข้างนี้นะคะ แล้วก็ ทาดา เสร็จแล้วนะคะ กับเข็มโรงเรียนสีทองพร้อมกับ อะไรก็ไม่รู้ที่เหมือนครูอันนี้เราไม่รู้ชื่อจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็เข็มปกเสื้อนะคะ ทาดา นี่คือชุดพิธีการของหน่อยนะคะ สวยไหมสวยแหละต้องสวย โอเค นี่นะคะใส่เป็นไหมทุกคนใส่ไหมอันนี้ดูมากันนะมันกดตรงนี้เรากดกดกด แล้วก็ใส่แล้วก็ซ่อนไปใต้มันจะเป็นไทยที่เราเองใส่ทั่วไป มันได้ไหมได้ไหมตอนนี้เราสอนไปได้ไหมคะเราลองเดินวิ่งเนาะมันจะได้แบบไม่ขึ้นขึ้นขึ้นไปเนาะ ได้ไหม ไม่เดี๋ยวเราใส่มาตรงนี้นะโอเคโอเคโอ๊ยต้องใส่ใส่ ซองไม่เยอะมากอันนี้ก็เป็นเข็มขัดก็จะเป็นตามแบบนี้นะ ไปไปไหมปึ๊บได้ไหม ได้ ได้ ชุดไม่ทันเอา แล้วก็ใส่แบบนี้ค่ะให้มันดูให้ตรงกับไทยนิดนึงตรงหัวนี้ก็ใส่แบบเข็มขัดวัดกระชากอืมไปไปไม่ไป ก็ใส่เลย เรียบร้อยก็ดัดตรงนี้นิดนึงเนาะเนี่ยมันลงมันจะดูเรียบเนาะแล้วก็ดึงให้มันโอเคตรงกับเป็นหน้าเป็นแบบนี้ นี่นะอันนี้คือชุดที่เราจะไปทุกวันจันทร์นะคะแต่ว่าถ้าจะให้ครบเครื่องหรือมีวิธีต่างๆเขาก็จะใส่ชุดสูทสีขาวที่คล้ายกับครอบครัว อันนี้นะคะจะเป็นชุดพิธีการแล้วก็อันนี้จะเป็นหมวกตรงนี้ค่ะคนเห็นไหมวิธีว่าเดี๋ยวจะมอบเข็มนี้คือจะปักให้เราตรงนี้เลยเนาะอันนี้จะเป็นเข็มหมวกเขาจะมอบหมวกให้ด้วยเนาะแต่ว่าอันนี้ติดคู่กันเพราะว่าเดี๋ยวเราลืมค่ะนี่เราจะให้ความหนาของชุด นี่อยู่อยู่ไหนกี่ชั้นกี่ดูเออเดี๋ยวแถวนี้โอเคอันนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตนะและด้านในก็จะเป็นนะแต่ชุดผู้หญิงผู้ชายก็จะไม่ค่อยกันคือผู้ชายด้านในเป็นชุดนักเรียนนะจะเปลี่ยนแค่กางเกงกับรองเท้าแล้วก็เออชุดสูทก็จะเปลี่ยนของผู้ชาย ทุกคนลองหาดูดีมากนะชุดพิธีการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเรียกว่าเนี่ยวิธีการมีหลายแบบนะเอาไปกัน ตุยนะตุยยังไงยังไงฉันก็ต้องตุยอ่ะ เราก็จะอันนี้ก่อนดีกว่ายังไม่ได้กินละหรือติดเลยเลยอันนี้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 เป็นอันนี้หน่อยแล้วก็อันนี้เป็นหัวนี้เนาะถ้าใครอยากรู้ละเอียดก็บอกได้ อ่ะนี่ก็ใส่อันนี้แล้วก็หมุนหมุนหมุนอะไรเนี่ยให้มันเป็นสองเส้นตั้งตรงเนาะอันนี้เราก็ติดเลย อืมแล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะคะมันจะมีกระดุมทั้งหมดสามเม็ดเนาะ เราแต่งเสร็จเดี๋ยวเราก็จะตัดองค์ทรงเครื่องให้ดูเรียบร้อยเนาะโอ้ยแต่ว่า ยาวๆนี่เป็นไงล่ะเธอเหมือนทางเข้าอะไรนะพิธีการนี่ใช่ไหม
ทุกคน อันนี้คือนอยทำพิธีเสร็จแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถ่ายในโรงเรียนมาให้ แต่ว่ามีรูปภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช่ ทุกคนอย่าลืมนะ อย่าลืมเลยนะ สิ่งนี้เลื่อนปัดไปนิดนึง แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยด้วยนะคะ ถ้าชอบกดถูกใจ ถ้าไม่ชอบก็กดถูกใจเช่นเดียวกันค่ะ ไปนะคะ บ๊ายบาย